หลักการทำงานของชุดพ่นหมอก เปิดน้ำจากถังเก็บน้ำเข้ากรอง ต่อท่อจากกรองเข้าทางน้ำเข้าของปั๊มพ่นหมอก ทางน้ำออกจะต่อกับท่อพ่นหมอก แล้วเดินสายติดตั้งตามพื้นที่หน้างานได้เลย วิธีติดตั้งชุดพ่นหมอกแรงดันต่ำ สามสิบ หัว หนึ่ง เจาะกล่องเพื่อติดตั้งปั๊มพ่นหมอก นำข้อต่อเกลียวนอกทองเหลืองขนาด หนึ่งทับสอง นิ้ว หมุนเข้ากับกรองใส่เกลียวนอกทองเหลืองขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วค่ะ สาม ตัดสายพ่นหมอกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ สำหรับทางน้ำเข้านำสายพ่นหมอกที่ตัดไว้แล้ว ต่อเข้ากับจุกทางน้ำเข้าของปั๊มและกรองใสค่ะ สำหรับทางน้ำออก ต่อสายพ่นหมอกเข้ากับจุกทางน้ำออกของปั๊ม และต่อเข้ากับข้อต่อสามทางค่ะ หก นำหัวพ่นหมอกเสียบเข้าไปกับข้อต่อสามทางค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุด แล้วนำอุดปลายพ่นหมอก อุดเข้าไปกับสามทางตัวสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปติดตั้งที่หน้างานได้เลยค่ะ